อืม
กลับหรือยังคะ กับน้องเลย โอ้มาถ่ายกับพี่โมหน่อย
ถ่ายกับแฟนคลับตัวเล็กเรา
ถ่ายกับพี่โมหน่อยอ่ะ
อ่าหนึ่งสอง
กล้องค่ะ
มาถ่ายตัวเล็ก ว้าวแฟนคลับตัวน้อย
อาจจะกลับต่างหากค่ะเพราะว่ามีธุระก็คือเสร็จงานที่บางปูก็เลยตาม ที่ขวบที่ทำไม่หมด เอ๊ะ
เออ
ค่ะ ค่ะก็คุณแม่มาส่งค่ะ
ไปไหน
ค่ะลองค่ะ ประมาณไม่น่าจะเกินสองเพลง น่าจะประมาณสองเพลง ได้นั่งไหมคะเนี่ยมีที่นั่งไหมอ่ะ โอ้ไม่ ข้างล่างตรงนี้มันไม่ค่อยมีที่นั่งไม่ดีเลย
โมมายังไงคะลูก
ค่ะคุณแม่มาส่งค่ะ
อ๋อเหรอแล้วคุณแม่กลับไปแล้ว
กลับแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ อืม น่ารักมาก
จ้า
ลงบ่อยๆอะอย่าให้ขาดหายอะเพราะถ้าขาดหายเหมือนคนเข้าไปเปิดดูแล้วแบบไม่มีก็ไม่อยากเปิดแล้วอะอืมอืมอืม
ค่ะค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะโมโมเก่งใจ
เดี๋ยวเป็นโมเนส ต้นยังไม่มาละแก
อ๋อเออเนาะ
วันนี้มีเนส
พี่ต้นใช่ไหมคะก็เห็นไปฉีดยามาแล้วค่ะน่าจะโอเค
แล้วโมฉีดยายัง
ยังยังไม่อยากป่วยค่ะ <laughs> กลัวจะติดพี่ต้นอยู่ดิ
ร้องเพลงอะไร
ค่ะไม่บอก
ร้องเพลงอะไรเอาทำไมอ่ะ ก็ไม่รู้อยู่ดี
วันนี้ว่าจะร้องลูกทุ่ง เปลี่ยนแนว